ลำดับที่เจ็ด พระคาถามงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพง ทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาสเสมานาเขเต สัตโยชนะสตสหัสสานิพุทธชารปริเขต ลาคันตุสุรา อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็น ทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกัน อนัตตา มานาเขเตสมันตา โยชนะสตสหัสสานิ ชารปริเขเต สุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาล ประสิทธิจงมาเป็น ทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบอนัตตา ลา นาเขเต ชนะสตสหัสสานิปัจเจกพุทธ ปริเขต ลาคันตุสุราคันตุอิมัสมิงมงคล ทั้งแปดทิศประสิทธิ
จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเส
มานาเขเตสมันตา สัตโย สตสหัสสานิสังฆ ปริเขเต
ราคันตุสุรา
คันตุ